Se bello o se brutto? Sit down, sit down.
Esatto.
Sit down, sit down.
Sudato subito, mamma mia.
Sit down.
ไม่มีปัญหาน้องกดปุ๊บนะครับ หมู่ที่มารออยู่หน้าโรงงานก็จะได้เข้าไปนะครับผมแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนกับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพลัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เจอกันตอนเช้าๆวันทำงานนะพี่น้อง ตามหน้าปกแล้วพี่น้อง จากเด็กช่างบ้านนอกนะมาเป็นคนคุมโรงงานในอิตาลีนะครับ บางคนก็จะว่าโอ้ยมาหาตัวหลายบ่าวขุน ตัวบ่ตัวเดี๋ยวตามบ่าวขุนไปที่โรงงานกันเลยครับ ครับผมตอนนี้บ่าวขุนก็มาฮอดโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะพี่น้อง ซึ่งถ้ารถบ่ติดนะครับ ถ้ารถติดก็ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ หน้าที่แรกของบ่าวขุนนะพี่น้องบ่าวขุนกตินี่ครับผมรีโมทโรงงานครับ เปิดหัวโรงงานพี่น้อง กดปุ๊บนะครับ หมู่ที่มารออยู่หน้าโรงงานก็จะได้เข้าไปนะครับผม แล้วก็เมื่อเข้าไปในโรงงานนะครับบ่าวขุนก็จะเปิดประตูโรงงานอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวตามไปเมืองว่าบ่าวขุนเฮ็ดหน้าที่หยังแน่ๆนะพี่น้อง ตามไปดูกันเลยครับ หลังจากบ่าวขุนมาฮอดโรงงานก็จะเข้าโรงงานไปเปิดระบบไฟนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นระบบไฟที่ใช้จ่ายภายในโรงงานนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปเมืองกับบ่าวขุนเลยครับ นี่ก็เป็นบริเวณภายในโรงงานนะพี่น้อง ซึ่งบ่าวขุนก็สิไปเปิดระบบไฟนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแผงระบบไฟนะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อนี้ก็มีสัญญาณเตือนนะครับ อาจจะมีระบบไฟขัดข้องบ่าวขุนก็สิมาปิดตรงนี้นะครับ เพื่อให้เสียงมันหายนะครับผม เสียงก็จะหายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็จะมาเปิดระบบไฟนะครับนะพี่น้อง นี่ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ระบบไฟเดี๋ยวบ่าวขุนก็จะไปเปิดระบบปั๊มลมนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งปู้นพี่น้อง สุดๆโรงงานพู้นนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นบ่าวขุนก็ต้องตอกบัตรก่อนนะครับ เข้ามาภายในโรงงานก็สินะครับ เพื่อนร่วมงานนะพี่น้อง ก็สิมาแต่งชุดทำงานกันนะครับผมช่วงเช้า เดี๋ยวบ่าวขุนก็จะไปเปิดปั๊มลมนะครับผมอยู่ซึ่งอยู่ข้างหลังโรงงานนะครับ หน้าที่สุดท้ายในตอนเช้านะพี่น้องบ่าวขุนก็สิมาเปิดปั๊มเป็นปั๊มลมใหญ่นะครับผม ซึ่งก็ใส่ภายในโรงงานนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็สิให้เบิ่งนะครับว่าเป็นแบบใดนะครับผม นี่ก็เป็นปั๊มลมใหญ่นะครับ ซึ่งใส่ลมภายในโรงงานนะพี่น้องนี่ครับบ่าวขุนแรกๆบ่าวขุนก็สิมาปล่อยน้ำนะครับผมออกจากปั๊มนะครับ นี่ครับเพราะว่าน้ำมันจะเหลืออยู่ในปั๊มลมเอ่ออยู่ในถังนะครับผมบ่าวขุนก็สิมาปล่อยออกก่อนนะครับ ปล่อยออกแล้วบ่าวขุนก็สิมาเปิดปั๊มลมนะครับผม ซึ่งมีสองตัวนะครับ ตัวแรกก็มากดตรงนี้นะครับ ตัวที่สองก็จะมากดตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายในช่วงเช้านะครับที่บ่าวขุนสิมาเอ่อเปิดระบบไฟนะครับผม ครับหลังจากบ่าวขุนเปิดโรงงานเปิดระบบไฟเรียบร้อยนะครับพี่น้องก็หมดหน้าที่ช่วงเช้าของบ่าวขุนนะครับผม แล้วก็สองโมงบ่าวขุนก็เฮ็ดงานปกตินะครับ ซึ่งบ่าวขุนก็จะมีหน้าที่หลายอย่างนะครับผม แล้วแต่บางครั้งก็จะเป็นการตัดการดัดหรือว่าการเจาะนะครับผม หรือว่าการใส่ก็แล้วแต่แต่ละมื้อที่มีไอ้แบบมาให้บ่าวขุนเฮ็ดนะครับผม เดี๋ยวบ่าวขุนแทนมั่งว่าบ่าวขุนเฮ็ดงานอันใดแน่ๆนะพี่น้อง นี่ก็เป็นเครื่องตัดกับเครื่องเจาะนะพี่น้อง ซึ่งบ่าวขุนก็ใช้ประจำนะครับ เป็นเครื่องแรกนะครับผม แล้วก็ถัดมานี่ก็จะเป็นเครื่องที่สองครับ ซึ่งเป็นเครื่องดัด เครื่องตัดพร้อมในตัวเดียวกันนะครับผม แล้วก็เครื่องเก่าๆนี่ก็ใส่สำหรับตัดนะครับพี่น้องนะครับสำหรับตัดนะครับหัวหน้าก็มากวนแต่เช้านะ Vieni qua ครับผมได้ไว้ <laughs> แปดโมงบ่าวขุนก็เริ่มทำงานนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงยามมื้อแลงนะผมว่าบ่าวขุนสิเฮ็ดหน้าที่หยังแน่ๆนะครับผม หลังจากพักเที่ยงกินข้าวเสร็จนะครับพี่น้องบ่าวขุนก็มาเปิดโรงงานคล้ายๆกับตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวก่อนถ้าเข้าช่วงบ่ายนะครับผมเดี๋ยวบ่าวขุนจะพาไปเบิ่งหมู่พวกเขาอยู่กันแบบใดนะครับผม เดี๋ยวตามไปจอบมุมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนจะพามาจอบเพื่อนเพื่อนที่โรงงานนะครับผม อันนี้ก็ช่วงที่เขาพักกัน
Ma via
ที่เฮ็ดงานนะครับผม
Guarda che bella figa, guarda che bella figa peosa. Guarda.
ก่อนที่เขาเฮ็ดงานช่วงบ่ายนะครับผม
Guarda, guarda me.
Guarda quello, guarda quello, guarda quello.
นี่ก็เป็นความสนุกสนานก่อนเขาเฮ็ดงานช่วงบ่ายนะพี่น้อง
Cocco là.
เนี่ย
Cocco.
โกโก้โกโก้
Cocò. Cocò è una discoteca di spogliarello a Mestre.
Mettiti sull'attenti, dai.
Non toccare.
Tangenziale Cartario.
คน คนที่เรา più bello
Più bello.
Bello seduto. Sit down, sit down.
Esatto.
Sit down.
Sudato subito, mamma mia.
Sit down.
ไม่มีปัญหา นี่ก็เป็นความสุขสนุกสนานช่วงที่เขาเฮ็ดงานช่วงบ่ายนะครับ
An Tamba.
แต่ก็จะตบบ่าย
Ti siete segnato.
ตอนบ่ายตอนบ่ายตอนบ่าย pomeriggio
Tambai.
ตอนบ่าย
Tambai, tambai, pomeriggio.
ตอนบ่ายเนาะตั้นบ่าย
Bombai è
No.
Bombai è
ตอนบ่ายตอนบ่าย
è un paese qua.
No, sì sì su
Sì, ma pomeriggio, pomeriggio.
Pomeriggio praticamente ตอนบ่าย
Tambai, tambai.
ตอนบ่ายตอน
Mai più panà, mai,
ไม่มีปัญหา
mai più panà.
Vado, ciao.
Ciao, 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 Thomas.
Grazie.
Tutti i thailandesi.
โอ้ผู้บ่าวรอมาครับเกือบเกือบบริการ
È una figa peosa, Thomas.
Sì, come-
È una figa, guarda, guarda che c'è anche il clitoride, guarda.
เราจะ
Guarda, guarda quello.
อันนี้นุ่มโอ้คนไม่กันแล้วคนนึงครับคุณ
Metti in primo piano.
โอ
Oh!
้ Arriva anche Marino, guarda.
Ah, quello là, sì, vedi?
Occhio, occhio.
Testa grossa.
Come si dice testa grossa in italiano?
Testa, โอ้หัวใหญ่
Guarda, guarda.
หัวใหญ่
Guarda la testa grossa.
Guarda che
หัวใหญ่หัวใหญ่
si mette la tuta, guarda, guarda come fa.
อ๋อครับผมนี่ก็เป็นความสนุกสนานช่วงที่เฮ็ดงานช่วงบ่ายนะพี่น้องโดนๆก็ได้ไปถ่ายหมู่ช่วงที่เริ่มเฮ็ดงานนะครับผม ซึ่งบ่าวขุนก็บ่ได้ถ่ายมาเป็นปีนะครับ ที่โรงงานแล้วก็มื้อนี้ก็มีโอกาสมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่าที่โรงงานบ่าวขุนนี่เป็นแบบใดนะครับผมแล้วก็ไอ้งานที่บ่าวขุนได้เฮ็ดพิเศษนี่คืองานอีหยังนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวบ่าวขุนทำงานช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นบ่าวขุนก็สิพาไปเบิ่งว่าบ่าวขุนได้เฮ็ดอิหยังแน่ๆนะครับผม หลังจากเลิกงาน ห้าโมงยี่สิบนะพี่น้องบ่าวขุนก็จะมาตรวจเช็ค ประตูนะครับผมแล้วก็ หน้าต่างของน้ำนะครับ แล้วก็จะไปปิดปั๊มลมแล้วก็ระบบไฟก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยภารกิจในแต่ละมื้อนะครับผม นี่ก็เป็นความภูมิใจเพราะว่า เจ้าของโรงงานเพิ่นไว้ใจบ่าวขุนนะผมให้ถือกุญแจแล้วก็ มาเปิดปิดโรงงานนะครับแล้วก็สิ่งที่บ่าวขุนดีใจที่สุดก็คือ เอ๊ะมากที่สุดก็คือการได้เงินนะผมแล้วก็ ประมาณ ห้าหกพันนะครับเดือนหนึ่งได้เพิ่ม สำหรับงานที่บ่าวขุนเฮ็ดมาดูแลโรงงานนะครับผมเปิดปิดประตูให้เขานะครับ นี่ก็ เป็นงานที่คิดว่า บ่เป็นงานที่ลำบากนะพี่น้องเขาก็ ตื่นแต่เช้านิดนึงนะครับแล้วก็ กลับบ้านสาย เล็กน้อยนะครับผมก็ถือว่าค่าแรงก็ คุ้มค่านะครับ ครับผมกับงานมื้อนี้ก็หมดไปอีกมื้อนึงแล้วพี่น้องบ่าวขุนกับพามาเมืองงานพิเศษของบ่าวขุนนะครับ ซึ่งเจ้าของโรงงานเพิ่นก็ให้บ่าวขุนเฮ็ดมาปีกว่าแล้วนะครับ เป็นการมาเปิดปิดโรงงานแล้วก็ระบบไฟในโรงงานนะครับผมบ่าวขุนก็จะเป็นคนเปิดคนปิดนะครับแล้วก็ดูแล เอ่อหน้าตรงหน้าต่าง บ่แตกต่างจากยามนะครับผม ที่บ่าวขุนมาก็คือมันได้เงินนะพี่น้องได้เพิ่มเดือนหนึ่งก็หาหกพันก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าของโรงงานเพิ่นไว้ใจเฮานะครับผมก็ที่เฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับผมโอเคครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งอีกวิถีชีวิตหนึ่งของไอ้หนุ่มโรงงานในอิตาลีนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวขุนขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับ